เอาละเรามาต่อกันเลยครับคุณผู้ชมกับเจมี่บราวน์ YouTube Channel กับซีรีส์ Northampton นี่ครับ ตอนนี้เราก็อยู่อันดับที่ สอง ของ League One ครับคุณผู้ชม เกมต่อไปเนี่ยจะเป็นเกมอะไรเราไปรับชมกันอย่างต่อเนื่องเลยฮะ เกมที่กำลังจะมาถึงเนี่ยเป็นเกมรอบที่ สอง ของ The Emirates เอฟ เอ Cup ของอังกฤษนะครับผม Northampton ต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้าน Stevenage เดี๋ยวเราเข้าไปรับชมเกมนี้กันเลยครับคุณผู้ชมต้องมันแน่ๆเลยครับ เอฟ เอ ครับปีนี้เราค่อนข้างเน้นครับ เอาละมาเกมในบ้านของเราเองครับนอร์ทแฮมป์ตันเราบุกจากซ้ายไปขวาในเสื้อสีแดงเลือดหมูเกงสีขาวชุดเก่งของเรานะครับคุณผู้ชม ทางฝั่งของสตีฟเนตบุกจากขวาไปซ้ายนะครับในเสื้อสีดำแถบชมพูเนี่ยคุณผู้ชมเสื้อค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันนะ เรามารับชมในเกมกันเลยครับ เล่นมาที่ฮิวช์ฮิวช์ไหลต่อไปจังหวะนี้ที่เอ็ดเวิร์ดเอ็ดเวิร์ดให้มาไปเลยครับซีเนียรับบอลต่อจากเอ็ดเวิร์ดมาซีเนียกระชากบอลขึ้นมาทางริมเส้นฝั่งขวาซีเนียลองเปิดยอดเข้าไปด้านในเจมี่บราวน์แม่เกือบมงได้ครับออสกินมงหนุนเข้าไปจังหวะนี้ฮิวช์ที่เล่นกองกลางครับโอ้โหถนัดซ้ายนะแม่ยิงไม่ได้เมื่อกี้เข้าขวานะฮะบอลอยู่ที่เอ็ดเวิร์ดเอ็ดเวิร์ดกลับมาที่ฮิวเข้าซ้ายแล้วลองปั่นดูจังหวะนี้ติดอีกครับโอ้โหไม่ได้ประตูขึ้นนำมาเจ้าบ้านนอร์ทแฮมป์ตัน ลูกตั้งเตะของกูดจากตรงกลางสนามมาแล้วครับฮิวช์ออกต่อมาที่ทางฝั่งของซีเนีย ซีเนียวนก่อนหนึ่งรอบไหลตัดมาที่ทางฝั่งของคูเปอร์เปิดเข้าไปด้านในฮอสกินมงแต่ว่าแม่ บอลข้ามคานไปครับคูเปอร์ลูกนี้ ต้องมาดูภาพช้าแล้วครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นโอ้โหขึ้นคนเดียวนะครับแต่มงกดไปนิดหนึ่งนะฮอสกิน เคนเนดีโดนโดนตามอยู่เคนเนดีจะไปไหนเพื่อนไหลตัดเข้ามาด้านในที่ปาเลต เคนเนดีเปิดเข้ามาอีกครั้งหนึ่งติดคูเปอร์ในจังหวะแรกแต่บอลยังไม่พ้นประตูตัวเองโดนยิงอีกหนึ่งทีคอลัมโรเบิร์ตปัดทิ้งออกด้านหลังไปฮะโอ้โห เกือบโดนขึ้นนำแล้วเจ้าบ้านนอร์ทแฮมป์ตันของเรามาดูตรงนี้ครับเคลียร์บอลกันไม่ค่อยดีนะทีมนี้ มอร์แกนโรเบิร์ตอยู่ตาด้านซ้ายโอ้โหไหลมาเจมี่บราวน์ได้สวยครับจังหวะนี้เจมี่บราวน์หนึ่งทีหมุนเข้ามาด้านในเจมี่บราวน์ตัดอีกหนึ่งทีเจมี่บราวน์ตัดเข้ามาด้านในยิงด้วยขวาจังหวะนี้ หนึ่งศูนย์ ครับคมกริบครับโอ้โหมหาเทพเจมี่บราวน์ครับคุณผู้ชม กัปตันทีมนอร์ทแฮมป์ตันของเราครับเนี่ยผู้เล่นหมายเลขสิบแบบนี้ทรงคุณค่าอีกแล้วเจมี่บราวน์ฮะโอ้โห ยอดเยี่ยมจริงฮะเจมี่บราวน์ ยิงแบบว่าผู้รักษาประตูนี่หมดสิทธิ์รับไปเลยครับมาดูเจมี่บราวน์ครับงัดบอลเข้ามาดึงอีกหนึ่งทีโอ้โหดูครับความสามารถเฉพาะตัวของเด็กอายุ สิบเจ็ด ปีครับคุณผู้ชมเจมี่บราวน์สิบเจ็ด ปีแล้วนะฮะถ้าเพื่อนๆไม่รู้จากที่เราเอาเข้ามาจาก Academy สิบหก ปีโคตรคุ้มครับ เอาละฮะเลสลี่ขึ้นมาบ้างครับทางฝั่งของสตีฟเนตเงียบๆนะครับครึ่งแรกเนี่ยมาจังหวะนี้โดนเต็กก้าโอ้โหเต็กก้าเตะจังหวะแรกพลาดครับโดนสวนยาวขึ้นมาที่เคนเนดีทดเวลาบาดเจ็บสองนาทีเคนเนดีจะทำอะไรได้หรือเปล่าเปิดเข้ามาด้านในคอลัมโรเบิร์ตชกทิ้งไปกำลังจะหมดเวลาแล้วครับรักษาสกอร์นี้เอาไว้ครับนอร์ทแฮมป์ตันนะครับฮอสกินออกต่อไปทางด้านซ้ายที่มอร์แกนโรเบิร์ตกระชากบอลขึ้นมามอร์แกนโรเบิร์ตกระชากบอลจะขอวิ่งแข่งโอ้โห น่าจะหมดเวลาแล้วละครับในครึ่งแรกเดี๋ยวเราไปแก้เกมแล้วก็ไปรับชมครึ่งหลังกันต่อเลยฮะ โอ้โหต้องบอกว่านักเตะเรานี่กรอบแสนกรอบเลยครับคุณผู้ชมผมจะเอาฮิวชอกับฟิลิปส์ลงมาเล่นแทนนะโอ้โห ไม่กูไม่รู้จะเปลี่ยนใครแล้วตอนนี้คือบอกตรงเลยว่านักเตะทีมเรานี่แม่งโคตรอ่อนแอฮะมันเป็นนักเตะ academy นะคุณผู้ชมต้องการการพัฒนาอีกมากเลยครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนได้สุดแค่สามตัวก็ต้องฝืนลงเล่นต่อไปก่อนครับคนที่เหลือก็สู้ๆครับ เอาเลยครับสตีฟเนชโดนนำอยู่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งเขี่ยลูกเริ่มเล่นบุกจากซ้ายไปขวาบ้างครับสตีฟเนชเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับโอ้โหซีเนียซีเนียหมดเหนื่อยแล้วนักเตะจะตายแล้วครับตอนนี้เอาครับมาที่เลสลี่เลสลี่ครับออกต่อไปจังหวะนี้เลสลี่ขึ้นมาทางด้านริมเส้นทางฝั่งซ้ายเปิดเข้ามาด้านในเต็กก้าลูกอากาศสามจังหวะซ้อนนะครับเต็กก้าลูกอากาศไม่เคยพลาดเลยฮะ ฮิลสันครับขึ้นมาจังหวะนี้ให้มาที่นิวตันนิวตันไหลออกต่อไปฮิลซินโอ้โหตัดมาได้สวยเหลือเกินนะครับปาเลตจังหวะนี้ปาเลตเปิดเข้ามาเต็กก้าอีกแล้วโอ้โหกองเชียร์นี่ตบมือให้เลยครับสี่จังหวะซ้อนแล้วครับในเกมเดียว ลูกตั้งเตะของกู๊ดครับเล่นสั้นมาที่ทางฝั่งของแมตลูแมตลูให้มาที่ซีเนียซีเนียไหลต่อมาที่ฟิลิปส์ฟิลิปออกมาที่พอเดสันโอ้โหดูพอเดสันขึ้นมาจังหวะนี้ครับไหลตัดมาที่ฮอสกินฮอสกินแตะบอลยาวหนึ่งทีแตะบอลยาวสองทีฮอสกินอีกโอ้โหยิง <laughs> เจ็ดแมมฮอสกินยิงอย่างเบา พอเดสันไหลออกต่อไปทางด้านขวาต่อเนื่องเอาแล้วครับขึ้นมาแล้วแมตลูแมตลูได้บอลเปิดเข้าหยอดเข้ามาได้โอ้โหเจมี่มันตัวเล็กเท่าลูกแมวเอง เลสลี่ครับโอ้โหพอเดสันครับดักสวยครับมาแล้วครับจังหวะนี้กูดครับตัดบอลไปแม่โดนเสียบหล้มลงไปฮะก็ทดเวลาบาดเจ็บสองนาทีนะคุณผู้ชมเรามาได้ลูกฟรีคิกแบบนี้ก็ค่อนข้างที่จะดึงเวลาได้เยอะครับแม่เกมนี้มันค่อนข้างตึงนะ เจอกับสตีฟเนชทีไรเนี่ยสูสีทุกทีนะครับบอลอยู่ที่แมตลูเรารักษาสกอร์นี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรยากครับเอฟเอครับโอ้โหเรียบร้อยครับนอร์ทแฮมป์ตันผ่านสตีฟเนชไปได้ครับคุณผู้ชมเข้าไปเล่นรอบสี่ต่อไปฮะเราจะฝืนไปแบบนี้เรื่อยๆครับคุกคิกคุกคิกไปเดี๋ยวก็ถึงแชมป์เองแหละ Man of the Match จะเป็นใครไปไม่ได้ครับคุณผู้ชมนอกจากมหาเทพอภิมหึมาโคตรเทพครับเจ้าของช่องนี้ครับเจมี่บราวน์ครับผม แปดจุดสาม คะแนนครับกัปตันทีมของนอร์ทแฮมป์ตันเรา หลังจากเกมที่แล้วเนี่ยเราเปิดบ้านเฉือนเอาชนะสตีฟเนตไปได้นะครับคุณผู้ชมในศึก เอฟ เอ Cup เนี่ยเราจะมาดูตารางการแข่งขันกันก่อนดีกว่านะครับผมเนี่ยสงสัยมากว่าทำไมนักเตะมันเหนื่อยขนาดนี้ คุณผู้ชมก็มาดูตารางการแข่งขันสิครับ โอ้โห ทียิบอะหลังจากที่เราสามารถเอาชนะโบตันไปได้ใน อี พี ที่แล้วนะครับ เว้นมาอีกพักแค่ สอง วัน วันที่ สาม มาต้องเล่นกับสตีฟเนช ดีที่เราสามารถเอาชนะได้ แล้วก็มีเวลาพักอีกแค่เท่าไหร่เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็วันที่ ห้า ก็ต้องมาลงเล่นกับโคเวนทรีนะครับ ลงเล่นกับโคเวนทรีจบไม่พอนี่ครับ ในศึกบอลถ้วยเนี่ย เราต้องมาเจอกับบอลลีกอีกมีเวลาพักแค่ สอง วัน แล้วก็มีเกมใหญ่ตรงนี้กับท็อตแนมฮอสเปอร์ในคาราบาวครับอีกครับคุณผู้ชมในรอบ quarter final แล้วนะ ผมต้องบอกเลยว่า โอ้โห ตารางมึงจะแน่นไปไหนเนี่ย พอเรามีบอลถ้วยเล่นเยอะ มันก็จะแน่นๆแบบนี้นะครับ นักเตะเราก็ใช่ว่าจะดีที่ไหนล่ะ โอ้โห ปวดหัวเลยครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างเครียดกับการ rotation นักเตะมากครับคุณผู้ชม ก็อย่างที่เห็นนะครับคุณผู้ชมเราจะต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางฝั่งโคเวนทรีนะครับ เกมนี้ผมจะทำการ skip match นะ ถึงแม้จะเป็นรอบ แปด ทีมสุดท้ายของ Racing dot com Trophy แล้วก็แล้วแต่นะครับผม ผมไม่อยากจะเล่นให้มันเยอะนะครับ มันมีเกมที่จะต้องเล่นใหญ่กับทางฝั่งของ Tottenham Hotspur อยู่เนี่ย ผมว่าเราไปทุ่มพลังงานใส่เกมนั้นดีกว่า เกมนี้ผมจะทำการ skip match นะ ตกรอบก็ช่างมันครับ ตกตกไปบ้างเหอะ ถ้วยมันเยอะเกินละ ก็โอ้โห ผมอยากตกรอบนะ เอาจริงๆ ผลของการ skip match ออกมาชนะซะอย่างนั้นนะครับ ฮิวช์ที่เป็นกองกลางนะครับ ประเดิมประตูใน Racing dot com Trophy ได้สำเร็จนะครับคุณผู้ชมก็ผ่านเข้ารอบ สี่ ทีมสุดท้าย Racing dot com Trophy ไปได้ก็แหมผ่านเข้ามาถึงรอบ สี่ ทีมแล้วเราก็ต้องเอาว่ะ ถ้วยนี้ต้องตั้งใจหน่อยแล้วนะครับถ้างั้น ไอแซคบอร์ดกลับมาจากเซาท์แอฟริกาแล้วครับคุณผู้ชมก็ตรงนี้ส่งมาให้แค่กี่คนเองเนี่ย สี่ คนนะ มาดูว่าจะคุ้มไหมโอ้โห potential เจ็ดสิบสาม ออกจากทีมไปเลยพวก เจ็ดสิบสอง พวกส่งมาเพื่ออะไรเนี่ยพวก โอ้โห แปดสิบเอ็ด พวก มึงส่งมาได้ มึงทำได้ยังไงเนี่ยไอแซค แปดสิบห้า ไอแซค โอ้โห อยากจะเปลี่ยนชื่อจากไอแซคเป็นไอแซดเหลือเกิน ถ้าพูดถึงว่าแมวมองระดับโลกเนี่ยต้องแม็กซ์เคลลี่เลยฮะคุณผู้ชม เรามาดูว่าเขาส่งนักเตะสัญชาติอังกฤษเนี่ยเป็นไกลกลับมาบ้างนะ คนนี้ของจริงผมบอกเลย คนแรกเนี่ยจอร์จกรีนนะครับแหม แปดสิบสี่ นะทำให้ผิดหวังนะแม็กเคลลี่ คนที่สอง เจ็ดสิบหก ไปไกลๆเลยเพื่อน หกสิบเก้า เพื่อนส่งมาให้เราทำไมเพื่อนเฮ้ย เก้าสิบสี่ มาอีกแล้วว่ะจอร์แดนบราวน์ครับ โอ้โหแม็กซ์เคลลี่เนี่ยมันเป็นอะไรกับคนชื่อบราวน์วะเนี่ย แต่ผมจะเอาไว้ก่อนนะ เจมี่บราวน์ก็โหดแล้ว จอร์แดนบราวน์หวังว่าจะโหดอีกนะเพื่อน คนนี้ก็ เจ็ดสิบแปด นะครับ เดี๋ยวเราไปดูใน Academy เราก่อนก็แล้วกันว่ามีใครเหลืออยู่บ้างตอนนี้ คนแรกเนี่ยเป็น อีดานนี่ครับผมกิฟฟิตนะคนนี้โอ้โหชื่อเท่ว่ะเก็บไว้ก่อนดีกว่าอายุแค่สิบห้าปีนะ potential แปดสิบเจ็ดนะนี่ไงคนนี้แหละจะเป็นเซนเตอร์แบ็กคนที่ดีที่สุดของเราในอนาคตครับคุณผู้ชม potential เก้าสิบสี่อ่ะคิดดูดิชื่อว่าอะไรเนี่ยมอริสนี่ครับผมโตบี้มอริสนะรอดูคนนี้ได้เลยครับในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กผลถัดมาครับผมคนนี้ก็เป็นกลางตัวรับโอ้โห potential เก้าสิบสี่เลยเหรอแต่ว่า overall มันยังใช้ไม่ได้นะ overall สี่สิบเก้า เองอ่ะอายุสิบหกปีก็เก็บไว้ก่อนฮะวิลมอร์แกนครับผมเหลือแปดสิบเจ็ดแล้วเหรอวิลมอร์แกนเราไม่ค่อยได้ training ให้เท่าไหร่นะมาดูทางฝั่งของจอร์แดนบราวน์กันหน่อยครับโอ้โห overall หกสิบคุณผู้ชมของจริง potential เก้าสิบสี่ เดี๋ยวดันขึ้นชุดใหญ่เลยคนนี้จอร์แดนบราวน์เราจะมีบราวน์คนที่สองในทีมเลยครับแต่ว่าบราวน์คนนี้จะมาเล่นกองกลางครับออกไปชมกันเลยฮะ เดี๋ยวผมจะเอาจอร์แดนบราวน์นะครับผมมาเปลี่ยนกับฟิลิปส์นี่ครับในตำแหน่งตัวสำรองนั่นเองนะครับจอร์แดนบราวน์ potential เก้าสิบสี่อ่ะแล้ว status หกสิบอ่ะคุณผู้ชมมันพร้อมใช้งานเลยนะเนี่ยแต่ว่ากองกลางเรามีฮิลที่หกสิบสองอยู่นะครับตอนนี้มีฮอสกินอีกคนมีเอ็ดเวิร์ดด้วยตอนนี้ถือว่ากองกลางค่อนข้างดีแต่ว่าตัว rotation ที่ดีเนี่ยเราไม่ค่อยมีนะก็ได้จอร์แดนบราวน์มาน่าจะช่วยใน squad ของเราได้เยอะไม่มากก็น้อยครับกับการ rotation นักเตะของเราก็ยินดีต้อนรับเข้าทีมมาเพื่อนจอร์แดนบราวน์ ตอนนี้สถานการณ์ในลีกนะครับเราตามอันดับที่หนึ่งอยู่แค่สองแต้มคุณผู้ชมก็ไม่เป็นไรครับเกมถัดไปเนี่ยเราจะต้องออกไปเยือนว่ะเดี๋ยวไปชมกันเลยครับเกมนี้เป็นแบรดฟอร์ดซิตี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของนอร์ทแฮมป์ตันในศึกลีกวันเดี๋ยวเราไปชมกันในเกมเลยครับคุณผู้ชม โอ้โหมาครับเกมนี้ท่ามกลางหิมะเลยครับคุณผู้ชมแบรดฟอร์ดเขี่ยลูกเริ่มเล่นจากซ้ายไปขวานอร์ทแฮมป์ตันบุกจากขวาไปซ้ายในชุดสีดำครับวันนี้โอ้โหหิมะลงโคตรหนาเลยอ่ะน่าจะเล่นยากน่าดูครับเกมนี้ไปชมกันเลยครับ ดอยเล่ครับให้มาจังหวะนี้โอ้โหไหลตัดเข้าไปด้านในอีกครั้งหนึ่งอาร์คปานครับไหลต่อมาจังหวะนี้โดนจริงก่อนเลยครับนอร์ทแฮมป์ตัน มีประตูเหมือนไม่มีครับจังหวะนี้แต่ว่าแม่มันก็โทษประตูไม่ได้เลยครับโดนยิงจ่อแบบนี้เป็นใครก็ไม่เหลือคุณผู้ชม ต้องบอกว่ายิงดีมากครับดอยเล่ ขึ้นมาแบบว่าขึ้นมาตรงๆเลยนะครับเหมือนเราจะมองเห็นแต่ว่ามันหยุดไม่ได้จริงๆอ่ะมาดูจังหวะนี้ครับนี่แหละครับเบิร์นบอลกันวันทูตรงนี้เห็นไหมเนี่ยมันเหมือนจะแบบว่ากองหลังก็ยึกยักยึกยักอยู่นะโดนนำก่อนอีกแล้วครับมหากาพย์นอกบ้านอีกแล้วกูเหนื่อยอีกแล้วเกมนี้ กับลูกกาอากาศกูดก็ไม่พลาดครับบอลตกลงมาใส่เท้าของฮิวช์ไหลตัดเข้ามาที่ฮอสกินฮอสกินให้มาที่มอร์แกนโรเบิร์ตมอร์แกนโรเบิร์ตโดนแตะขาแต่ว่ายังฝืนเอาบอลมาได้เอาละครับบอลอยู่ที่ฮิวช์ลองปั่นโค้งจังหวะนี้โอ้โห ชนเสาอะแต่ว่าเป็นเสาหลังนะแหม พอรูปหล่อของเราครับดูปั่นจังหวะนี้โอ้โหเกือบเอาเรื่องอยู่นะลูกนี้ จังหวะนี้พลาดครับเอาเลยครับขึ้นมาตรงกลางครับอักสปาน อักสปานไหลตัดหลังมาจังหวะนี้โอ้โหคอลัมโรเบิร์ตยังดีครับที่มาคว้าเข้ามือไปฮิวชิลอเจมี่บราวน์เติมแล้วครับนี่แหละครับเจมี่บราวน์เติมขึ้นมาเจมี่บราวน์มาเจมี่บราวน์หักบอลเข้ามาด้านในโอ้โหดูเจมี่บราวน์ครับสับขาหลอกมาจังหวะนี้โดนปั่นหนึ่งทีแม่ ไปเข้ามือผู้รักษาประตูครับชันแลบไหมไม่ได้ประตูตีเสมอครับน็อตสวัสดีครับฮอสกินไหลตัดเข้าไปที่ซีเนียซีเนียให้ไปที่ฮิวชฮิวแตะเข้าซ้ายโอ้ยิงขวาเลยครับไม่ซ้ายว่ะโอ้โหนึกว่ามันจะแตะเข้ายิงซ้าย โดเนลครับก็รับเข้ามือสบายไป ลูกตั้งเตะของควาเลสมาให้มาที่เอ็ดเวิร์ดเอ็ดเวิร์ดไหลต่อเข้าไปตรงกลางที่ฮอสกินฮอสกินให้กลับมาที่ฮิวชฮิวหยุดหยุดโอ้โหดูฮิวครับหลอกได้สองคนครับให้มาที่ฮอสกินสวยมากจังหวะนี้ฮอสกินเข้ามาฮอสกินยิงด้วยซ้ายจังหวะนี้โอ้โห มันยิงยากนะ ยิงยากมาก แหมครึ่งแรกเนี่ยหมดเวลาไปเร็วนิดนึงนะตามหลังอยู่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งเดี๋ยวผมจะเอาฮิวชออกแล้วก็เอาทางฝั่งของบราวน์ลงไปเล่นกองกลางลองดูบ้างนะครับว่าจะตัวใหญ่ตัวเล็กขนาดไหนเอาควอริสมาออกเปลี่ยนเป็นฮิวชแล้วกันแมตต์ลูครับผมลงมาแทนโยกเยกแล้วรู้สึกว่าโยกเยกเกมที่แล้วเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนนะฮะ เอาจังหวะนี้โดนตัดมา ให้เข้ามาที่ ดอยเล่ไหลออกต่อมาทางด้านซ้ายที่เบอร์ตินเบอร์ตินยิงด้วยซ้ายโอ้โหดีนะที่มันชนเสา เออเกือบเข้าอีกแล้ว ลูกทุ่มของเบอร์ติน ทุ่มคืนหลังมาจังหวะนี้โอ้โหดักสวยครับมาฮอสกินแซมฮอสกินพาบอลขึ้นมาบ้างครับแซมฮอสกินไหลออกต่อมาที่ทางฝั่งของบราวน์โอ้รูปร่างค่อนข้างดีนะครับบราวน์เอาเลยครับฮอสกินยังออกต่อไปได้อย่างต่อเนื่องเอ็ดเวิร์ดเอ็ดเวิร์ดตัดหลังมาให้ฮอสกินจังหวะนี้โอ้โหวิ่งไม่ทันแล้วอิสมาอิลครับไหลมาจังหวะนี้โอ้โหแมตต์ลูดักสวยมาจังหวะนี้เอาละบอลอยู่ที่บราวน์โอ้เท้าซ้ายอีกแล้วว่ะเท้าซ้ายว่ะเท้าซ้ายว่ะหักบอลเข้ามาด้านในบราวน์แจ้งเกิดเลยหรือเปล่าอืมบราวน์ครับบราวน์กองกลางครับแม่ตัวเล็กแต่ว่าจิ๊ดจ๊าดอยู่นะ ฮิวชครับมาดักเอาไว้ได้เอาละเอ็ดเวิร์ดมาจังหวะนี้บราวน์บราวน์บราวน์กองกลางครับให้มาที่เอ็ดเวิร์ดเอ็ดเวิร์ดกลับมาที่บราวน์แตะหนึ่งทีซ้ายข้างถนัดลองยิงโอ้โหไปตรงตัวผู้รักษาประตูอีกแล้วมันเป็นอะไรนักหนาวะเนี่ยมันชอบยิงตรงตัวจังวะ ลูกทุ่มของคูเปอร์ให้มาที่ซีเนียซีเนียกลับเข้าไปที่ฮอสกินฮอสกินให้มาที่เอ็ดเวิร์ดเอ็ดเวิร์ดกลับมาที่ฮอสกินโอ้โหโล่งครับฮอสกินจังหวะนี้ขึ้นมาเองฮอสกินยิงด้วยขวายังไม่ได้อีกอ่ะโอ้โหประตู man of the match ไปเลยเถอะ กับบราวน์พยายามวิ่งวนเอาบอลโดนตัดหลังมาจังหวะนี้คอลัมโรเบิร์ตอืมขึงก่อนครับ ริคาโดเอเวอร์ตันครับไหลตัดเข้าไปที่เบอร์เบอร์ตินเบอร์ตินตัดเข้าไปด้านในอีกทีหนึ่งเฮ้ยเปิดเข้าไปด้านในโอ้โหโดน สองศูนย์ ว่ะ นอกบ้าน มหากาพย์นอกบ้านอีกแล้วครับ ไม่น่าทันแล้วอ่ะ คือมันไม่ไหวจริงๆเว้ยคุณผู้ชมผมพยายามเล่นเต็มที่แล้วนะเนี่ย แต่โดนมันขึ้นมาแต่ละทีดูดิ ดูมันหลอกดิ โอ้โห ยิ่งกว่านักเตะระดับ เก้าสิบ overall อีกแล้วปาดเข้ามาแบบนี้ก็โอ้โห เรียบร้อยเลยฮะ โดน สองศูนย์ ว่ะ ออกมานอกบ้านนะคุณโดนตลอด corner ของทางฝั่งแบรดฟอร์ด โยนเข้ามาอิทสมายครับจังหวะนี้โอ้โหโหม่งลงพื้นมาตีแล้วกาเตะทิ้งออกไปเอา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 โอ้โหเล่นยากเล่นยากเล่นท่ายากเกือบอีกแล้วเอาละครับยังออกมาได้อย่างต่อเนื่องที่คูเปอร์คูเปอร์ให้ไปยาวๆที่เจมี่เจมี่แตะบอลยาวขึ้นมาโอ้โหเจมี่ไม่มีเพื่อนมา support ครับเล่นยากมากเอาละครับจังหวะนี้คูเปอร์ไหลตัดเข้าไปด้านในจะตีไข่แตกได้สักลูกไหมบราวน์ให้ไปที่เอ็ดเวิร์ดเอ็ดเวิร์ดกลับมาที่บราวน์บราวน์ไหลมาที่ทางฝั่งของซีเนียซีเนียพลิกบอลได้เอาซีเนียไหลตัดเข้าไปด้านในโอ้โหยังเล่นไม่ได้อีก หมดเวลาในครึ่งหลังอะคุณผู้ชมโดนไป สองศูนย์ นะเกมนี้นอกบ้าน ยอมครับยอมสภาพครับ เกมนี้ก็ต้องบอกว่าต้องยอมรับสภาพครับคุณผู้ชมมันขึ้นบอลยากนะนักเตะ overall น้อยๆดักบอลได้ยากจ่ายบอลได้มั่วผมก็โอ้โหเต็มที่แล้วครับ สองศูนย์ ดีแล้วไม่โดนเยอะกว่านี้ เกมถัดมาก็แปดทีมสุดท้ายอีกแล้วคุณผู้ชมคาราบาวครับครับผมของอังกฤษเราต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนของท็อตแนมฮอสเปอร์จะเห็นได้ว่าจากข้างบนเนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ยังเหลืออยู่นะโอ้โหไม่รู้ว่าถ้าสมมุตินะเอาแบบว่าโชคดีสุดๆเลยเราผ่านสเปอร์ไปได้เนี่ยเราจะไปเจอแมนซิตี้หรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ยคือมันหนักหน่วงมากคุณผู้ชมเราไปดู line up กันหน่อยครับ line up ของนอร์ทแฮมป์ตันผมก็จะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมเจมี่บราวน์ครับ overall เจ็ดสิบเจ็ด เข้าไปแล้วตอนนี้ก็มีคนเดียวครับที่หวังพึ่งได้ในตอนนี้นอกนั้นก็เปลี่ยนใครไม่ได้เลยครับคุณผู้ชมถ้าเราเปลี่ยนเนี่ยยิ่งเละกว่าเดิมแน่นอนก็ลงไปสภาพไม่ฟิตแบบนี้แหละคุณผู้ชมแล้วมันก็เอาซอนเฮืองมินมาขู่ตั้งแต่หน้าแรกเลยนะโอ้โหจะไหวไหมเกมนี้ไปดูกันเลยครับ ก่อนที่จะลงไปลุยกันในบ้านของเราเนี่ยเรามาดู line up ของ Tottenham Hotspur กันบ้างนะฮะคุณผู้ชมเราจะได้ทราบกันแล้วครับว่าเราจะผ่านไปได้หรือเปล่ากับศึกคาราบาวครับครั้งนี้โอ้โหแม่งมาครบเลยตอนนี้กะมายิงกูโดยเฉพาะเลยแฮร์รี่เคนก็มาวะ เอาตัวสำรองลงก็ชนะกูได้โอ้โห เล่นมาแบบชุดใหญ่ขนาดนี้ระวังหน้าแตกกลับไปเหมือนแมนยูกับลิเวอร์พูลนะเพื่อน อันนี้คือผมรอดู line up โดยเฉพาะเลยเนี่ยว่ามันจะสุดขนาดไหนนะครับไอ้ line up ฝั่งของเราเนี่ยไม่ต้องไปสนใจหรอกฮะ นี่ครับก็จะประมาณนี้แหละ line up ของเราก็เดิมๆครับเปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนตายอย่างเดียวฮะเล่นไม่ได้เลยถ้าเปลี่ยนเนี่ย มั่วอย่างเดียวเลยนี่ไงชื่อขึ้นแบบนี้อีกแล้วโอ้โห น่าเบื่อแล้วฟีฟ่า ไม่รู้จักจะอัปเดตสักทีนะอัปเดตมาก็เหมือนเดิมนะครับชื่อมันไม่ขึ้นนะ ก็ดูตรงนี้แล้วกันซอนเซินอะไรมาเต็มครับผมซิโซโก้เคนโรสโอ้โหมาเต็มครับลูคัสมูลงมูล่า ตรงนี้ชื่อมันไม่ขึ้นอยู่แล้วนะ รู้แค่ว่ามีซอนกับเคนมาพอแล้วเกมเนี้ย แค่นี้ก็ปวดหัวแล้วครับ เกมเริ่มขึ้นแล้วครับ เจมี่บราวน์เขี่ยลูกเริ่มเล่นนอตแฮมตันของเราบุกจากซ้ายไปขวานี่ครับ ทางฝั่งของท็อตแนมฮอสเปอร์บุกจากขวาไปซ้ายในชุดสีขาวนะ ไปทักทายมันก่อนเลยเพื่อน มาซีเนียโอ้โห เหมือนจะเล่นดีกับทีมใหญ่นะพวกมึงเนี่ย แข็งขันกันเหลือเกินครับบอลเดียวที่คูเปอร์ไหลตัดเข้าไปตรงกลางกูดกูดให้ไปที่ควาลิสมาควาลิสมาออกต่อไปที่โยกเยกไปโยกเยกเพื่อนไหลต่อมาจังหวะนี้ทะลุมาถึงทางฝั่งของมอร์แกนโรเบิร์ตเปิดเลียดเข้าไปอื้อหือ เกือบถึง กาสปาครับโอ้โหจังหวะนี้ ลูคัสโอ้โหดูมันทำครับโหดเกินครับจังหวะนี้เปิดเข้ามาได้แฮร์รี่เคนเกือบปิดจ็อบเราอีกฮะมาเลยครับซีเนียซีเนียบอกเล็กๆไม่ใหญ่ๆชอบครับไปจังหวะนี้เบิ้ลบอลกันสวยครับจังหวะนี้เจมี่บราวน์อีกแล้วครับเล็กๆไม่ใหญ่ๆชอบครับเจมี่บราวน์เจมี่บราวน์จริงโอ้ ยิงลูกนี้ น่าผิดหวังว่ะ กดเข้ามาจังหวะนี้โอ้โหเบิ้ลบอลกันสวยครับฮิวยังได้อยู่หลังจากยิงลูกเมื่อกี้ไม่เข้าเอาละจังหวะนี้มาเต็กก้าให้ต่อมาที่ฮิวชฮิวชบอกโอ้โหเพื่อนเติมขึ้นมาช้ายังให้ฮอสกินมาได้ครับฮอสกินกระชากบอลขึ้นมาครับฮอสกินเข้ามาตกกลางข้างในไหลตัดขึ้นมาเอาละมอร์แกนโรเบิร์ตปั่นขวาจังหวะนี้โอ้โห โยลิส เซฟอีก บอลอยู่ที่ซิโซโก้ซิโซโก้แตะบอลมาออกต่อไปทางด้านขวาที่กัสปาอีกครับลูคัสไหลกลับมาที่กัสปา ให้กลับมาที่ซิโซโก้เบิ้ลบอลกลับมาทางด้านขวาที่ลูคัสเตก้าต้องบอกว่าวิ่งไม่ทันครับโดนยิงจังหวะนี้โอ้โหฟอร์ลัมโรเบิร์ตแม่งเซฟจัดฮะ เนี่ยเกมไหนมันจะเซฟมันก็เซฟอย่างเงี้ยพอเจอทีมใหญ่ปุ๊บโชว์ฟอร์มทันทีเหมือนพวกมึงอยากเล่นเก่งกับทีมใหญ่อะ จานมูจานมู เขี่ยลูกเริ่มเล่นมาอีกทีหนึ่งท็อตแนมโดนปั๊มหนึ่งทีบอลยังได้อยู่ที่ซอนซอนล็อกหลบมอร์แกนโรเบิร์ตแล้วเปิดเข้ามาด้านในโอ้โหทุบทิ้งสวยว่ะท่ามึงเท่มาก ให้ต่อมาที่คูเปอร์คูเปอร์ให้มาจากวันนี้เบิ้ลบอลสวยทีฮะเยี่ยมครับเอ็ดเวิร์ดให้ต่อมาที่ฮอสกินฮอสกินแตะบอลหนึ่งทีแล้วก็ไหลต่อให้มาเทพเจมี่เจมี่เล่นกับทีมใหญ่เอาหน่อยดิเจมี่มาทีมใหญ่นี่แหละเข้ามาด้านในปาดหนึ่งทีเรียบร้อย <laughs> เออกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ะ ทำไมพวกมึงเล่นกับทีมใหญ่แล้วมันเล่นง่ายวะ ผมไม่เข้าใจจริงเว้ยพอเป็นทีมใหญ่ปุ๊บ ทีมมันจะไม่เข้าบอลพวดเหมือนกับทีมเล็กอะทีมเล็กที่แม่งตะบี้ตะบันเข้าบอลใส่กันแบบมันเล่นยากกว่าเจมี่บราวน์อีกแล้วครับเจ็ดประตูในคาราบาวครับยิงสเปอร์อีกว่ะยิงให้ครบทีมใหญ่เนี่ย ให้ต่อมาจังหวะนี้เอ็ดเวิร์ดตอกส้นมาที่ทางฝั่งของซีเนียซีเนียขึ้นมายาวๆออกต่อไปทางด้านซ้ายที่มอร์แกนโรเบิร์ตมอร์แกนโรเบิร์ตโอ้โหดูมอร์แกนโรเบิร์ตขนาดมอร์แกนโรเบิร์ตยังเล่นดีอ่ะดูดิพลิกตัวกลับมาได้มอร์แกนโรเบิร์ตยิงด้วยซ้ายอัดหน้าโยลิสจังหวะนี้แม่โดนซานเชสกับมงทิ้งออกเคลียร์ออกมาได้ฮะ นาทีที่ สี่สิบสี่ แล้วตอนนี้เรายังนำอยู่ หนึ่งศูนย์ มาเพื่อนมาเพื่อนเอ็ดเวิร์ดครับลากขึ้นมาเองเอ็ดเวิร์ดไหลต่อเข้าไปที่ฮอสกินดูมันทำครับดูมันทำกับทีมใหญ่อือหือเกือบปิดกล่องสเปอร์คิดดูคุณผู้ชมช่วงทดเวลาบาดเจ็บเราด้วยดูปาบลูกนี้ครับแหม่โค้งไม่พอแบบนิดเดียว เอาละครับในช่วงครึ่งแรกเนี่ยเล่นได้ดีมากครับนอร์ทแฮมป์ตันผมจะเปลี่ยนเอาเอ็ดเวิร์ดออกแล้วก็เอาบราวน์ลงไปเหมือนเดิมนะครับพอดิสันครับลงมาแทนฮอสกินแล้วกันนะ โรเบิร์ตครับออกมาพักหน่อยเพื่อนเอาฮาริสันลงไปเล่นบ้างนะครับ line up ครึ่งหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะคุณผู้ชมเรานำสเปอร์ได้อยู่ในบ้านเราอ่ะบอกเลยโหดจัดครับเกมในบ้านยังไงก็โหดนอร์ทแฮมป์ตัน โอ้โหโดนเบิ้ลขึ้นมาสวยครับเอาเลยครับขึ้นมาแล้วซอนเฮืองมินชิบหายแล้วซอนเฮืองมินออกต่อมาทางด้านขวาที่ลูคัสมูล่าหนีเต็กก้าอีกแล้วโอ้โหมึงเล่นท่าดีจังวะลูคัสมูล่าเปิดเข้ามาด้านในจังหวะนี้ซอนมงมือ โอ้โห ซอน ได้คอลัมโรเบิร์ตครับปัดทิ้งออกไปมาดูจังหวะโยนเข้ามาของซอนจังหวะนี้ครับโมงหนึ่งทีคอลัมโรเบิร์ตโอ้อัดหัวว่ะ เอาละครับลูก corner ของซอนเฮืองมินอีกครั้งหนึ่งซอนเฮืองมินเปิดเข้าไปด้านในโอ้โหพูดโอ้โหโดนโมงเกือบไปเหมือนกันนะซิโซโก้ ครับบอลที่กิบิโดสวนกลับมาที่ซอนเฮืองมินจังหวะนี้โอ้โหดูคูเปอร์ครับดูคูเปอร์กับซอนเฮืองมินครับดูมันวิ่งครับซอนเฮืองมินดูซอนเฮืองมินมันขึ้นมาจังหวะนี้ซอนเฮืองมินโอ้หนีไปได้อีกเปิดเข้ามาด้านในเต็กก้าครับโอ้โหเอาเอายังไม่พ้นโดนยิงอีกทีนึงฮอริสันออกออกออกไปเพื่อนอืมสวยอยู่ อะไรคูเปอร์บังทางหน่อยเพื่อน คูเปอร์โอ้โหบังไม่ได้ครับโดนเปิดเข้ามาแฮร์รี่เคนเกือบได้ยิงอีกต่างหากเอาเอาเอาจะออกบอลหนีจังหวะนี้เอาซอนเข้ามาเองจริงโอ้โห คอลัมโรเบิร์ตอีกแล้วว่ะโจเซ่มูรินโญ่มันจะไปไหนนะจะไปทุบกำแพงหรือเปล่าเนี่ยมาดูจังหวะซอนยิงจังหวะนี้ครับโอ้โหผมคิดว่ายังไงก็เข้าครับดูครับเนี่ยบินปัดโอ้มึงเซฟเกินน่ะ มีการเปลี่ยนตัวด้วยครับท็อตแนมฮอสเปอร์ เป็นลูก corner ของทางฝั่งซอนเฮืองมินต่อเนื่องจากจังหวะเมื่อกี้นะครับโดนยิงอีกหนึ่งทีโดนยิงอีกหนึ่งทีโดนยิงอีกหนึ่งทีโอ้โหไม่เหลือว่ะ พยายามเต็มที่แล้วพยายามจะเคลียร์ออกเต็มที่แล้วเป็นแฮร์รี่เคนเนี่ยยิงจนได้แฮร์รี่เคน วิ่งมาตรงไหนเนี่ยมันจะมาโอ้โห <laughs> วิ่งมาดีใจต่อหน้ามูรินโญ่นะครับผมนึกว่าแฮร์รี่เคนจะวิ่งเข้าไปกอดมูรินโญ่นะไม่ถึงมูรินโญ่นะดีใจก่อนเมื่อกี้นี้เอาดูจังหวะยิงจังหวะแรกยิงจังหวะสองยิงจังหวะสามโอ้โหยิงสองสามทีเคลียร์ไม่ออกจากประตูยิงครับดูครับยิงจังหวะแรกติดแล้วจังหวะที่สามเนี่ยโอ้โหยิงลอดขาด้วยแม่ยอดเยี่ยมว่ะแฮร์รี่เคน ยอดเยี่ยมจริงๆลูกนี้ต้องชมฮะยิงคมจัดครับแม่ในซีรีส์แมนยูจัดซะหน่อยดีไหมเนี่ย ต้องกลับมาที่บราวน์บราวน์กลับมาที่ฮิวช์โอ้โหนักเตะแคนาบีล้วนๆเลยครับมาจังหวะนี้ซีเนียซีเนียเข้ามาด้านในซีเนียหลุดมาถึงนี่ได้จริงขวาโอ้โห โดนติดเซฟอีกว่ะแหมยิงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ อะไรขึ้นมาบ้างครับออตรีมาซียาวครับมาอยู่สเปอร์ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับลูคัสมูล่าขึ้นมาทางฝั่งขวาจังหวะนี้ลูคัสมูล่าวิ่งไม่ทันสักคนโอ้โหเอ็นดอเบเล่ยิงจังหวะนี้เรียบร้อยครับท็อตแนมสเปอร์ขึ้นนำนอร์ทแฮมป์ตันครับ อี พี นี้กูจะไม่ชนะใครเลยเหรอวะเนี่ยโอ้โห มาดูจังหวะขึ้นมาตรงนี้ครับแหม่วิ่งไม่ทันจริงๆฮะโดนสวนกลับมาทีไรนี่เป็นเรื่องทุกทีโอ้โหแต่ลูกนี้เซฟไม่ได้จริงๆว่ะโดนเอ็นดอมเบเล่ครับหวดหน้าแข้งเข้าไป ทีมใหญ่กูผ่านมาได้หมดแล้วกูจะมาตกเพราะสเปอร์เนี่ยมาเพื่อนซีเนียร์ไหลกลับเข้ามาที่คูเปอร์คูเปอร์กระชากบอลก็โอ้โหไม่ทันว่ะคุณผู้ชมอันนี้ก็เต็มที่แล้ว สู้ได้ดีนะครับกับทีมใหญ่ขนาดนี้ยังสู้ได้แบบนี้ก็แม่ถือว่ายอดเยี่ยมครับลูกทีมของ Panda jr เกมนี้ก็ไม่มีใครเล่นได้ดีไม่มีใครเล่นได้แย่นะครับผมผมถือว่าทุกคนที่ลงมาเนี่ยเล่นเต็มที่แล้วนะครับเราผ่านเข้ามารอบลึกขนาดนี้ได้แล้วเราก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วฮะคุณผู้ชม ก็นั่นเลยครับคุณผู้ชม อี พี นี้เราก็หล่นมาอยู่อันดับที่สามของลีกวันนะครับผมเราไปแพ้นอกบ้านนะแล้วก็เกมที่แล้วก็ไปแพ้ให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ในศึกคาราบาวคัพอีกนะครับคุณผู้ชมก็ค่อนข้างที่จะแย่มากครับ อี พี นี้ไม่ชนะใครเลยมั้งเนี่ยชนะแค่เกมแรกครับเกมในลีกแล้วก็นอกนั้นก็เว้ายาวๆเลยฮะแต่ก็นะ ตามสภาพนักเตะที่เรามีอยู่ครับเราทำเต็มที่ได้เท่านี้แล้วมันก็คงจะให้ชนะทุกรอบมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับผมก็สำหรับวันนี้ใครอยากเป็นกำลังใจให้กับซีรีส์ Northampton ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนคอมเมนต์มาก็ให้มันมีประโยชน์กับคลิปด้วยนะครับผมไม่ใช่มาคอมเมนต์นะโอ้โหพี่ซื้อชนาทิพย์ซื้อมึงดูทีมก่อนดิเนี่ยมันมีเงินไหมเนี่ยจะให้ซื้อตัวนั้นซื้อตัวนี้โอ้โหพี่หากองหลังตัวที่มันเร็วๆเดี๋ยวคือผมบอกตรงนะว่ากูก็อยากหาเหมือนกันครับตัวที่มันเร็วๆอ่ะคือบอกมาดิมันตัวไหนขอไม่เกินราคาหลักแสนพอครับผมทีมเรามันไม่มีเงินชนาทิพย์น่ะมันตัวละ เจ็ดแปด ล้านนู่นจะไปเอาเอาตังไหนมาซื้อโอ้ชนาทิพย์เลยพี่ชนาทิพย์นาทีนี้ต้องมาแล้วคุณคิดว่าชนาทิพย์มันมาทีมเราแล้วมันจะมีประโยชน์กับทีมเราเพิ่มมากขึ้นไหมก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับโค้ชที่เข้ามาพิมพ์แนะนำนักเตะก็ให้มันอยู่ในงบด้วยแล้วก็ให้มันเป็นไปได้ด้วยนะครับผมไม่ใช่ในงบล้านเดียวในงบ ห้าแสน หกแสน จะเอาทุกอย่าง ห้าแสน หกแสน จะเอานักเตะที่มันเหมือน van dijk ที่มันเหมือน messi ที่มันเหมือน ronaldo มันก็เป็นไปไม่ได้นะครับสวัสดีครับ